สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน ผมกำลังพาพวกเรามาที่ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ หรือว่าลูฟร์ Museum หรือลูฟร์ Museum ในนครปารีสประเทศฝรั่งเศส ซึ่ง พิพิธภัณฑ์แห่งแห่งนี้ที่ชื่อว่าลูฟร์เนี่ย เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ทำเป็นรูปพีระมิดเป็นกระจกทั้งหมดเลย เป็นฉากหลัง ใช่มันเป็นฉากหลังปองชุ <laughs> เป็นความทรงจำ ที่เราจะรู้สึกว่าความสำเร็จหรือความรวย มันคือคุณค่าที่เราเลือกอะ เลือกที่จะได้รับมัน เลือกที่จะยอมรับมันเลือกที่จะรู้สึกกับมัน เลือกที่จะเห็นคุณค่าของมันเหมือนโปรแกรมพิเศษในวันนี้ต้องผมต้องไป ต้องไปใช้ฉากใช้ความทรงจำที่พิพิธพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ในนครปารีสฝรั่งเศสเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วที่เดินทางไป ไปสัมผัสกับกลิ่นอายของ ของอารยธรรม ที่ถือว่ามีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากหลายแห่งในโลกนิสัยของคนฝรั่งเศส ชีวิตของคนฝรั่งเศสวิธีคิดของคนฝรั่งเศสและการใช้ชีวิตของคนฝรั่งเศส เป็นสิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้เป็นสิ่งที่เราอยากจะค้นหาเหมือนที่เราจะต้องเรียนรู้ตัวเรานั่นเอง แต่การเรียนรู้ตัวเราเอง ที่เหนือกว่า คือเรียนรู้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดที่เราควรได้รับเราอาจจะผ่านทุกข์ผ่านความยากลำบากผ่าน สิ่งต่างๆที่เราต้องฝ่าฟัน แต่เราจะ เราจะสามารถฝ่าฟันมันได้ จนมาถึงที่สุดของความสำเร็จคือความร่ำรวย แต่ความร่ำรวยที่มันมหัศจรรย์กว่านั้น มันคือความร่ำรวยที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ความร่ำรวยที่มันจะเกิดขึ้นกับจิตของเราตั้งแต่ ขณะจิตนี้ หรือวินาทีนี้เป็นต้นไป มันกำลังอัปโหลดโปรแกรมพิเศษ เพื่อความรู้สึกที่เราจะเข้าถึงพลังงานจักรวาลพลังงานชีวิต ระบบของการ จูนจิตที่เราเรียกว่าวาร์ป หรือ Warp Life Experience เป็นระบบปฏิบัติการที่เรา ได้เข้าถึงกระบวนการนี้แล้ว กระบวนการที่เราจะรู้สึกกับพลังงานของจักรวาล กระบวนการที่เราจะรู้สึกว่าเราจะเข้าถึง เราจะสามารถเชื่อมต่อ กับความมหัศจรรย์ ของชีวิตกับความมหัศจรรย์ของจิตกับพลังงานของจักรวาล ที่เกิดขึ้น จากการเชื่อมกระบวนการของพลังงานพิเศษในวันนี้ ที่เราจะรู้สึกถึงพลังงานชีวิต ที่เราจะรู้สึกถึงพลังงานดวงวิญญาณ หรือพลังงานแห่งธาตุรู้ ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวย และความสันติสุข ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ มันกำลังสั่นสะเทือนอานุภาพของความสำเร็จความร่ำรวย ที่มันเกิดขึ้นจากการรับรู้ ที่มันเกิดขึ้นจากความรู้สึก ความร่ำรวยที่เรามีความทรงจำดีๆ ความร่ำรวยที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ความร่ำรวยที่เราได้รู้สึกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เรา ที่เราได้ใช้เข้ามาในชีวิตของเรา ที่ได้ใช้จ่ายในใช้สอยในชีวิตของเรามันกลายเป็นสิ่งที่มันมีคุณค่ามันกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ให้ความรู้สึกนี้มันทะลุทะลวงเข้าไปใน ดี เอ็น เอ ของเรา ให้ความรู้สึกนี้มันเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกของเรา ให้ความรู้สึกนี้เราซึมซับ ผ่านลมหายใจของเรา ผ่านความมีสติ ผ่านความรู้สึกของการเลือกหรือการจัดสรรหรือการเรียนรู้หรือการวิวัฒนาการที่มันเหนือกว่าดีขึ้นคู่ควรวิเศษมหัศจรรย์ ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วก็คือวินาทีที่เราจะได้ เปิดรหัสลับของความสำเร็จหรือความร่ำรวยของเราตามธรรมชาติตามกระบวนการของมัน เป็นกระบวนการของการเชื่อมต่อพิเศษ ที่เราสามารถเข้าถึงความรู้สึกนี้ได้ด้วย จิตและ การทำสมาธิและโปรแกรมจิต โปรแกรมจิตถึงความรู้สึก ของความ มั่งคั่งร่ำรวยของความ อุดมสมบูรณ์ของความอิ่มเอมของชีวิตที่เรามีตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ซึ่งมันเป็น เป็นความร่ำรวยที่มหัศจรรย์และยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วมันจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ทรัพย์สมบัติเงินทอง ความมั่งคั่งร่ำรวยหรือแม้แต่ความสุข หรือความอุดมสมบูรณ์เข้ามาสู่ชีวิตของเรา ขณะนี้ขอให้เราลองทำกระแสจิตดู รู้สึกถึงความ ร่ำรวย รู้สึกถึงความ ความสำเร็จความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ รู้สึกกับมันจริงๆ ความร่ำรวย มันเต็มไปด้วยคุณค่ามากมายความร่ำรวยมันเต็มไปด้วยคุณค่ามากมาย ที่เราควรจะ ที่เราควรจะขอบคุณเขา ขอบคุณความร่ำรวยขอบคุณจิตวิญญาณแห่งความร่ำรวย เพราะมันเป็นเต็มไปด้วยความมั่งคั่งเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยความอิ่มเอมเป็นเต็มไปด้วยความแบ่งปัน เรามีเงินมากๆเราเป็นมหาเศรษฐีเรามีทรัพย์สมบัติมากมายเราก็แบ่งปัน เรามีชีวิตดีขึ้นเราก็ช่วยเหลือผู้คนได้แต่ตอนนี้ความรู้สึกที่เราต้องมีอย่างแรก เพื่อเข้าถึงพลังงานของความร่ำรวย ก็คือเราต้องรู้สึกเสมอว่าเราอุดมสมบูรณ์ ท่ามกลางอะไรก็แล้วแต่ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในชีวิตแต่เราก็รู้สึกว่ามันมีความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์หมายความว่าเราเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์หมายความว่าเรารู้ได้ว่า ในสุดมันก็จะเป็นแรง ขับเคลื่อนชีวิตของเราให้เข้าสู่ความสำเร็จ นั่นมันคือกระบวนการ ของพลังงาน ที่เรากำลังรู้สึกถึงความร่ำรวย จากความสบายสบายของสีหน้าภาษากายของดวงตาของจิตเราลองทำดวงตาของเราให้มันสดใส ให้มันมีชีวิตชีวา ให้มันมีความรู้สึกว่ามันมีสติ ให้มันมีความรู้สึกว่าเรากำลังเข้าถึงพลังงาน ของความรู้สึกตัวของความสงบของความตื่นเบิกบาน ของความรู้สึก ร่ำรวยของความรู้สึกอุดมสมบูรณ์ ทำให้ผมมานั่งที่ นครปารีสข้างหลังก็เป็นพิพิธพิพิธภัณฑ์ลูฟลูฟพิพิธภัณฑ์ลูฟแล้วก็ เป็นพวกตึกเก่าๆที่อยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์ เป็นรูปพีระมิดและเป็นแก้วทั้งทั้งหมดเลย เขาสามารถทำต่อมาต่อแก้วให้กลายเป็นพีระมิดได้จริงๆผมไปเห็นที่ลาสเวกัสก็มี ทำแบบนี้เลย นะที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา เห็นไหมว่าความรวยมันคือความ ความมีคุณค่า เพราะมันทำให้เรามีความทรงจำดีๆมากเลยเห็นไหม เรามีเงินที่จะเดินทางท่องเที่ยว ไปได้ตามที่เราปรารถนา เราใช้ชีวิตในแบบที่เราคิดว่าเราคู่ควรที่จะได้รับมัน เราจะรู้สึกถึงชีวิตของความโชคดีอยู่ตลอดเวลาเพราะเราเป็นคนรวยที่มีสติปัญญา เป็นคนรวยที่มีอารมณ์ดี เป็นคนรวยที่มีความสุข เป็นคนรวยที่มีความเบิกบาน เป็นคนรวยที่มีสติปัญญา ทั้งหมดนี้คือการเข้าสู่วินาที แห่งความร่ำรวยแห่งความอุดมสมบูรณ์แห่งความมั่งคั่งแห่งความเป็นมหาเศรษฐีของพวกเราทุกๆคนบนโลกใบนี้ ที่เข้าใจกระบวนการของการถอดรหัสลับที่เราเรียกว่าการวาร์ปได้ experience ในขณะนี้เราจะวาร์ปเข้าไปในจิต พร้อมๆกัน รู้สึกถึงความสำเร็จ รู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ ถึงความโชคดี ที่ผมเล่าให้ฟัง ไปเห็น โรงแรมแห่งหนึ่งในลาสเวกัสครั้งสุดท้ายเมื่อสี่ปีที่แล้วหรือห้าปี เขาเป็น เขาเป็นรูปพีระมิดเลยอะ แบบว่าเป็นพีระมิดเลยทั้งโรงเป็นรูปพีระมิดในโรงแรมเลย ทั้งโรงแรมเป็นรูปพีระมิดเลยโอ้โห สวยงามมาก ยังไม่รวมกับการเดินทางไปที่อียิปต์ ที่เราเข้าไป สัมผัสพลังงานของมหาพีระมิด ซึ่งสมัยนี้ก็เรียกว่าพลังงานอีเทอร์นักวิทยาศาสตร์พบพลังงานนี้แล้วก็เกิดพลังงานที่ทำให้มนุษย์เนี่ย สามารถเข้าถึงพลังงานไฟฟ้าพลังงานจักรวาลพลังงาน พลังงานอะไร พลังงานชีวิตที่เข้มข้นอ่ะที่เรากำลังเชื่อมต่อนี่แหละคือกระบวนการเดียวกัน มันเป็นกระบวนการของการเชื่อมต่อความรับรู้ ของความรู้สึก ของจิตที่มี มีความสบายสบาย เราไม่ได้ตั้งใจเกินไปนะเราขยับตัวให้รู้สึกว่าร่างกายของเรา ได้รับการกระตุ้นขึ้น เราสงบหรือบางคนอาจจะทำสมาธิด้วยการหลับตา แต่เมื่อเรามี ฟิลที่แบ่งปันได้ มีคำถามหรือมีสิ่งใดก็ส่งมา เราเรียนรู้เรื่องความรู้สึกเราเรียนรู้ในเรื่องของความรู้สึก และความรู้สึกนี้คือความรู้สึกแห่งความร่ำร่ำรวยที่มันเกิดขึ้นในวินาทีนี้ ความรู้สึกแห่งความร่ำรวย ที่มันกำลังเกิดขึ้น กับจิตวิญญาณของเรา วิญญาณนี่มันเต็มไปด้วยความรู้สึก รู้สึกปลาบปลื้ม รู้สึกสงบ รู้สึกปิติรู้สึกซาบซ่าน ใครมีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็แสดงว่าเรากำลังเข้าสู่การวาบจิตแล้ว ความปิติ มีความซาบซ่าน มีความรู้สึกตัวอย่างชัดเจนมากขึ้น จิตวิญญาณของเรา กำลังเข้าสู่ความรู้สึก แห่งความร่ำรวย ไม่ใช่ความร่ำรวยเป็นแค่วัตถุ แต่เป็นความร่ำรวยที่เริ่มต้นจากรากฐานของมันคือจิตวิญญาณ ความร่ำรวยที่มันจะต่อยอดไปสู่ ความเป็นหนึ่งเดียวของยอดพีระมิดที่อยู่ด้านหลังของผม หรือพีระมิดทั่วโลกที่มี จุดสูงสุดของมันอยู่ที่ใจกลาง จุดยอดของมันที่เรียกว่ามหาพีระมิด หรือมงกุฎของพีระมิด ดังนั้นพอเราเข้าถึงความรู้สึกแบบนี้เราจะรู้เลยความรวยเนี่ย มันหมายถึงความแพง มันหมายถึงคุณค่า มันหมายถึงความรู้สึกที่มันดีที่สุด ที่เราจะจะอะไรจะจะได้รับ จะรู้สึกได้ ในแบบสมมติในแบบมนุษย์ ในแบบคนโลกโลก หรือชาวโลกนั่นเอง แต่เมื่อเราเข้าถึงจิต เราจะเข้าถึงพลังงานของชีวิต ที่มีความรู้สึกว่าความเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของความร่ำรวยความมั่งคั่งเนี่ยเกิดขึ้นได้ทันทีจากหัวใจที่มีปัญญา จากจิตที่มีสติปัญญา มันจะรู้สึกว่าความร่ำรวยมหัศจรรย์มาก ความร่ำรวยนี่เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก นะ นี่เราลองใช้การหลับตาหลับตาหลับตา เพื่อพวกเราได้เข้าถึงความรู้สึก ความรู้สึกของจักรวาลภายในของเราที่มันไม่มีที่สิ้นสุด นั่นหมายถึงเราเป็นเจ้าของขุมทรัพย์ของความมหัศจรรย์ของโลกและจักรวาล ความร่ำรวย ที่จิตมันมีความสงบมีพลังของความตื่นเบิกบาน มีปัญญามีสติล้ำเลิศ มันเป็นความร่ำรวยที่มหัศจรรย์ ที่เรากำลังเรียนรู้ประสบการณ์นี้ร่วมกัน ความร่ำรวยที่ตื่นรู้เบิกบาน ความร่ำรวยที่มีชีวิตชีวา ความร่ำรวยที่มีสติปัญญาที่ล้ำเลิศ ทั้งหมดนี้คือกระบวนการของการจูนพิเศษในวันนี้ ที่เราสามารถรู้สึกได้ ภายแค่ภายในเวลาแค่แวบขนาดจิตเดียวที่เราเรียกว่าวาร์ปจิต มีใครวาร์ปแล้วบ้าง มีใครรู้สึก กับความรู้สึกที่เราเป็นอิสระ ความรู้สึกที่เรามีความสมดุลอย่าตั้งใจมากเกินไป ความรู้สึกที่เราจะเชื่อมได้ว่า ลมหายใจของเราต้องละเอียดลมหายใจของเราต้องปราณีต ลมหายใจของเราต้องมีสติ เหมือนที่เมื่อกี้เราหลับตาทำสมาธิกัน เพื่อพลังงานของจิตเนี่ยมันเกิดการ balance ในการฝึก สำหรับคนที่พร้อมปฏิบัติก็ใช้วิธีที่เราเรียนรู้ด้วยด้วยกัน และพลังงานก็จะเกิดสนามพลังชีวิต สนามพลังงานแห่งสติ ซึ่งเกิดขึ้นจากสนามพลังงานที่สั่นสะเทือนความรู้สึกเราได้ตลอดเวลาหรือรับรู้ได้ด้วยจิตนั้นอันประณีตและละเอียด หรือชัดเจนขึ้นในการฝึกในขณะนี้ และที่สำคัญก็คือมันสนุกกับการปฏิบัติตรงที่ว่าเราอยู่กับลมหายใจ อยู่กับความรู้สึกตัวเบาๆแล้วบางคนหลับตาอีกครั้งหนึ่ง อืมพอเราหลับตาแล้วเราจะรู้สึกผ่อนคลาย จิตเรามีพลังจิตเราจะรู้สึกสบายๆถึงเราทำงานเราพักเราเบรกหรือเรากำลังเตรียมตัวทำงานในแบบของการทำงานอยู่ที่บ้าน เราก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยว่าวิธีวาบเนี่ยอยู่กับจิตสักสิบนาทีห้านาที ห้านาทีสิบนาทีแล้วก็กำหนดความรู้สึก อยู่ที่ลมหายใจ หัวใจแห่งความร่ำรวยคือหัวใจของคนที่มัน มันมีสติปัญญาหัวใจของคนที่เปิดกว้างหัวใจของคนที่ไม่ติดมีสิ่งใดติดขัดอยู่ในใจ หัวใจของคนที่มีความอุดมสมบูรณ์น่ะนั่นคือหัวใจแห่งความร่ำรวย ความรู้สึกแห่งความร่ำรวยก็เช่นกัน มันเป็นพลังงาน ที่พวกเราหลายคนจะรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าช็อตหรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า วิ่งอยู่ในเซลล์หรืออะตอม หรือบางคนก็จะเกิดการทำสมาธิละเอียดขึ้นปราณีตขึ้นหลายคนก็จะรู้สึกสนุกมีความสุข หายใจใช่ยิ่งหายใจยาวๆ เข้าออกยาวๆลึกๆเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเราร่ำรวยลมหายใจ เราหายใจแบบ หายใจแล้วรู้สึกได้ว่ามันมันมีพลังงานอ่ะ คนที่รู้สึกว่าลมหายใจมีพลังงานมีการตื่นรู้ได้นี่คือคนโชคดีที่สุดในโลกแล้ว นะคือคนที่เป็นมหาเศรษฐีนั่นเอง เศรษฐีแห่งความรู้ ความจริงของชีวิตและเศรษฐีที่จะทำให้ความรู้เหล่านี้ไปสร้างผลลัพธ์ในวัตถุในโลกได้อย่างง่ายดายซึ่งเกิดขึ้นกับชีวิตของเราทุกคนได้ ตั้งแต่วินาทีนี้เลย บางคนก็มีความสำเร็จตัวเองรองรับมากมายกับประสบการณ์นี้อยู่แล้ว การรวยแบบชั่วพริบตามันเกิดจากจิตที่เราไม่ติดขัดอยู่กับแค่วัตถุเท่านั้น แต่มันคือความรู้สึก ที่อยู่เหนือวัตถุด้วยซ้ำไปอยู่เหนือเงินทอง แต่มันมีวัตถุและเงินทองเป็นเครื่องมือ ที่จะรองรับ ความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตของเรา ความเข้าถึง จิตวิญญาณจิตสำนึกของเศรษฐี เศรษฐีผู้ใจบุญซึ่งมันมีในพระพุทธศาสนา ว่าได้เกื้อกูลสนับสนุนพระพุทธพระพุทธเจ้ามากมายจนเกิดมหาวิหาร เกิดวัดต่างๆในยุคพุทธกาล และในขณะเดียวกันวันนี้เราได้พบความเป็นเศรษฐี ของเราในตัวเองที่มัน มีความร่ำรวยที่มันเบิกบานที่มัน อะไรอะไร สั่นสะเทือนกระแสจิตของเรา ความสุขความอุดมสมบูรณ์นี่คือความเป็นเศรษฐี ความเป็นเศรษฐีที่มันสุดยอดที่สุดคือความเป็นเศรษฐีที่มีสติปัญญา เศรษฐีผู้ใจบุญเศรษฐีที่รู้สึกได้ว่าเรารวยแล้ว ก็พอแล้ว หรือมีปัญญามากกว่านั้นก็คือมีความสุขอยู่ในเงินทอง อยู่ในวัตถุ ไอ้ความรู้สึกเหล่านี้แหละคือความรู้สึกที่เรา อาจจะสัมผัสได้ เป็นกระแสจิตที่เรากำลังรู้สึกกับตัวเองได้ และเมื่อเราเข้าถึงกระบวนการนี้อย่างแท้จริงแล้ว เราจะไม่สงสัย เราจะเข้าใจ เราจะตื่นรู้ แล้วเราก็จะมีสติปัญญา ไม่ไม่ไม่แค่สติปัญญาในการทำมาหากิน สติปัญญาในการ ร่ำรวย แต่มันคือสติปัญญาที่จะทำให้ชีวิตของเราหลุดพ้น จาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราติดขัดติดค้างหรือไม่เข้าใจ หรือเข้าถึงคุณค่าที่แท้จริง ที่เราเรียกว่าการหลุดพ้นไปถึง วิมุตติหรือหลุดพ้นจากความเป็นตัวตนนั่นเอง ให้เรารู้สึกกับชีวิต ให้เรารู้สึกกับความสบายใจ ให้เรารู้สึกกับจิตวิญญาณของเรา และให้เรารู้สึกตัว และความร่ำรวยนี่แหละคือความมหัศจรรย์ ที่จะทำให้เราสัมผัสกับ กับความอุดมสมบูรณ์กับความโชคดี กับทุกอย่างทุกสิ่งในชีวิตที่เราเรียกว่าความตื่นเต้นตื่นรู้ใช่ ความตื่นเต้นตื่นรู้ ความร่ำรวยจะทำให้เรา รู้สึกถึงพลังงานของความรักของชีวิตที่เราแบ่งปันได้มากขึ้น ความร่ำรวยจะหมายถึงความรู้สึก ที่จิตวิญญาณของเรามันเบิกบานมันมีชีวิตชีวา มันร่าเริง มันอุดมสมบูรณ์และมันเป็นความสุขอย่างแท้จริงทั้งหมดนี้แหละคือสิ่งที่เรา จะเข้าถึงความรู้สึกในวันนี้ในการเรียนวันนี้มันคือความรู้สึกว่าเราคู่ควร มันคือความรู้สึกว่าเรา perfect มันคือความรู้สึกว่าเราสมบูรณ์ที่สุด เรายอมรับในความเป็นเรา เราก็จะเข้าถึงสุดความสุดยอดในตัวของเราเองความเป็นที่สุดของตัวเราเอง และความร่ำรวยที่มันเกิดขึ้น มันจะตกผลึกเข้ามาในหัวใจของเราจนกลายเป็นพลังงานที่มันดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง ที่รองรับ ความรู้สึกนั้นให้กับเราอย่างแท้จริง หวังว่าพวกเราทุกคน จะได้รับประโยชน์จากกระบวนการจูนพิเศษในวันนี้ และขอให้พวกเราทุกคน โชคดีเดี๋ยวผมต้องไป ทำงานโค้ชพิเศษต่อ ซึ่งวันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งเช่นเคย ที่จะดูแล วี ไอ พี หรือคนที่เราคิดว่า เขาต้องการ ความสำเร็จจริงๆการจูนระบบพิเศษจริงๆเราก็ต้องจูนจิตของเรานั่นแหละที่เราเรียกว่าการวาร์ป เข้าไปสู่พลังงานในระดับของ อะตอมในระดับของเซลล์ในระดับของมิติที่ห้า ในระดับของความมีสติปัญญา ในระดับของความตื่นรู้แห่งความอุดมสมบูรณ์แห่งความร่ำรวย อย่างที่เรารู้สึกทั้งหมดอ่ะ เป็นความรู้สึกที่บางทีไม่จำเป็นต้องอธิบายก็ได้แต่มันเป็นความรู้สึกว่าเรารวย มันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยขาดแคลนมันไม่เป็นความรู้สึกว่าเราอุดมสมบูรณ์มันเป็นความรู้สึกว่าเราอิ่มเอม ทั้งหมดนี้เป็นความรู้สึกของความร่ำรวยชั่วพริบตาที่เกิดขึ้นได้ในวินาทีนี้เลย และนี่เอง คือช่วงสุดท้ายที่เราได้เชื่อมกระแสจิตผมจะเชื่อมกระแสให้พวกเราทุกคน แล้วเราก็จากกัน เราพบกับพลังงานของกระแสจิต ที่มันจะไปด้วยความ อุดมสมบูรณ์ความร่ำรวย